สวัสดีค่ะ สุพรรณีขายที่ดินอำเภอบัวใหญ่นะคะ จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พี่นีจะพามาชมอีกหนึ่งแปลงนะคะ บนเนื้อที่1ไร่ ค่ะอยู่ประมาณ5ตารางวาค่ะ1ไร่พอดี รั้วรอบขอบชิดนะคะ คือดูง่ายนะคะที่แปลงนี้ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เดี๋ยวพี่นีพาเข้าไปชมดูนะคะ นี่ค่ะหน้าถนนทางเข้าที่ดินค่ะ ติดทางสาธารณะหมู่บ้านประปา ห่างตัวอำเภอบัวใหญ่ก็ประมาณในตัวอำเภอเลยก็ประมาณ3กิโลค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากเลยหน้าถนนทางเข้าที่ดิน อยู่ใกล้ประปาหมู่บ้าน ตำบลกุดจอกนะคะ สภาพแวดล้อมที่ดินก็อยู่ในตัวหมู่บ้านเลย บนเนื้อที่1ไร่นะคะ มีบ้านอยู่1หลัง ลักษณะที่ดินจะเป็นลักษณะนี้นะคะ สามารถก่อสร้างต่อเติมเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ที่ดินแปลงนี้1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ มีโรงจอดรถ